ผู้กล้าคือบุคคลที่ชาวบ้านต่างยอมรับ ทั้งที่ถูกอัญเชิญมาหรือถูกรับเลือก เพื่อให้ต่อสู้กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หากเพียงแต่ชาวบ้านไม่เชื่อใจผู้กล้าแล้ว ผู้กล้าจะยังคงเป็นผู้กล้าอยู่หรือไม่ เอาละครับ ผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่ผมโกเฮียวรินนะฮะ ก็อยู่ในรายการเจาะประเด็น special นะครับ จริงๆก็คือไม่มีหรอก ก็คืออยากจะพูดเฉยๆ โดยสิ่งที่เราจะพูดนั้นเป็นส่วนหนึ่งของ DanMachi มันผิดหรือไงถ้าใจอยากจะพบรักในดันเจี้ยนนะครับ ภาคสามตอนที่เจ็ดนะ ก็จริงอยู่นะครับที่เบลคลาเนลเนี่ยหรือว่าพระเอกของเรื่องเนี่ยไม่ได้เป็นผู้กล้าแต่อย่างใด แต่ผมว่าไม่ใช่ก็ใกล้เคียงนะผมว่า เพราะพระเอกคนไหนที่มีความกล้า ผมก็ให้เป็นผู้กล้าหมดนั่นแหละ โดยในภาคนี้เนี่ยจะมีโครงเรื่องก็คือการที่อยากจะให้มอนสเตอร์นะครับกับมนุษย์เนี่ยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันให้ได้ ซึ่งมันเป็นไปได้ยากนะครับเพราะว่ามนุษย์เนี่ยเกลียดชังมอนสเตอร์ แล้วพระเอกของเรานะครับก็เป็นหนึ่งในปัจจัยที่จะทำให้มอนสเตอร์นั้นอยู่ร่วมกับมนุษย์ได้ ดังนั้นจึงเกิดการแบ่งเป็นสองฝ่ายนะครับนั่นก็คือฝ่ายที่ยอมรับได้กับฝ่ายที่ยอมรับไม่ได้ นั่นแหละครับทำให้เบลคาเนลหรือว่าพระเอกของเราเนี่ยจะต้องตัดสินใจแล้วว่าจะยอมทิ้งบางสิ่งเพื่อปกป้องทุกๆอย่างเอาไว้ หรือว่ายอมทิ้งทุกอย่างเนี่ยเพื่อปกป้องเพียงแค่บางสิ่ง เอาว่าพูดอะไรกูนะ ก็คือไม่มีอะไรมากเลยครับ คือผมชอบฉากนี้แบบชอบมากๆเลยนะฮะ ก็คือดูมาในเรื่องมันกำลังเข้มขึ้นเรื่อยๆ เข้มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีฉากนี้ขึ้นมา มันแบบโอ้โห ต้องการแบบต้องการคนคุยเลย ไม่ใช่ว่าผมชอบที่จะเห็นตัวละครมันสิ้นหวังนะ แต่ผมอยากที่จะเห็นตัวละครที่สิ้นหวังอยู่นั้นน่ะ มันแบบก้าวข้ามไปได้ แล้วก็จะเก่งขึ้น แล้วก็เข้มแข็งขึ้นนะครับ ใครที่กำลังงงว่าผมกำลังพูดอะไรอยู่ ไอ้นี่มันบ่นอะไรของมันวะเนี่ย ก็คือว่าต้องไปดูตอนนี้ก่อนนะครับ ถึงจะพอเข้าใจนะ ใช่ปะแล้วผมก็รู้สึกว่าภาคนี้เนี่ยทุกคนในเรื่องหรือแม้แต่คนคนดูเองเนี่ยจะคาดหวังกับตัวละครนี้มากนะครับทำให้ตัวละครนี้มันกดดันตัวเองมากๆเลย แต่อย่างไรก็ตามนะครับผมพระเอกของเราก็ต้องก้าวข้ามมันไปได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมรับรองว่าตอนต่อไปเนี่ยมันแน่นอนสำหรับวันนี้ก็มาแค่นี้แหละนะครับ ก็มาหาเพื่อนคุยเฉย <laughs>